สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาถ่าย vlog กันนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ที่งานอะไรนะ
สถาปัตย์เรืองแสงครับ
สถาปัตย์เรืองแสงนะครับ ก็เราอยู่ที่หน้างานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในงานกัน
อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงหน้างานกันแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราจะ
ครับ
ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ไป
นี่นะครับ แวบ ซื้อครับ ได้ เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินนี้ก่อนได้ทางนั้นอ่ะ
ตอนนี้พักซื้อน้ำก่อนนะคะ
ได้นะครับ
กองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง
ห้องไหน
โอ้ขอบคุณครับเพื่อน
ช้าๆหน่อย เอาไหมอ่ะ
นะคะทุกคนเราจะไปดู การแสดงอยู่เวทีนะคะ ข้างหน้าเลยค่ะ
I go hard, hard, hard to the core. Taking all day, I'll shut me on back row. I do my thing, ทำไรไม่ต้องบอก You know what I mean เธอก็รู้ว่าคนอย่างฉันมันเข้าเลยไม่ออก Stop and look at me สักครั้งฉันจะเดินหน้า I'm born to slay แต่ถ้าใครก็จะคว้าคงต้อง bow down to the queen รองตัวเอาไว้ดีกว่า now. I'm with my team, do what I want, I believe in me. Hush, baby, no rush. สิ่งที่ต้องการมันก็คงใช้เวลา Hush, hush, baby, come on. เธอล้มกี่ทีฉันก็จะลุกขึ้นมา ไม่ต้องไปแคร์ให้ใครอะไรฉันมันก็ no time to play I I แค่เรื่องธรรมดาไงที่ฉันจะมา I'ma cook this. Chop, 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 slice. Cut, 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 cut it, cut it. Day to the night, I'ma burn it up, burn it up. Got the energy, I'ma fire it up, fire it up. Trouble come, come, I'ma cut 'em up, cut 'em up. Show you sha sha how I cook 'em up, cook 'em up. Tasty. I'ma cook, I'ma cook, I'ma cook this up. ไม่ต้องไปแคร์ต้อง say อะไรช่างมันก็ no time to play I I แค่เรื่องธรรมดาไงที่ฉันจะมามา ไม่ต้องไปแคร์ก็ say อะไรช่างมันก็ no time to play I I แค่เรื่องธรรมดาไงที่ฉันจะมามา I'ma cook this. Chop, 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 slice. Cut, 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 cut it, cut it. Day to the night, I'ma burn it up, burn it up. Got the energy, I'ma fire it up, fire it up. Trouble come, come, I'ma cut 'em up, cut 'em up. Show you sha sha how I cook 'em up, cook 'em up. This.
ก็นะครับเมื่อกี้เป็นคลิป vlog ของพวกกลุ่มพวกเรานะครับ ที่เราไปถ่ายกัน ก็ต่อไปจะเป็นในส่วนของ part อธิบายนะครับ ก็มีอะไรบ้างไปเชิญชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มศิลปะกับชีวิต sec ที่ ห้า วันนี้พวกเราจะมาอธิบายถึงการแสดงที่พวกเราได้ไปรับชมกันมาค่ะ รายชื่อสมาชิกของกลุ่มนะคะ หนึ่ง นายสิทธิวัฒน์ วสุณธราวัฒน์ สอง นางสาวนันทิพรนามลี สาม นางสาวณัฐนิชาพลสุวรรณ สี่ นางสาวรัชยาพลอีสาน ห้า นาย Udompon พดุงศิลป์ การแสดง cover dance นะคะ ความเป็นมาเป็นการเลียนแบบท่าเต้นของศิลปินต้นฉบับ โดยได้รับความนิยมจากกลุ่มแฟนเพลง และผู้ที่ชื่นชอบการเต้นทั่วโลก โดยเฉพาะในวงการเคป๊อป เจป๊อป และเพลงสากลอื่น ๆ ซึ่งการเต้น cover dance มีรากฐานมาจากวัฒนธรรมการแสดง และการเต้นที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปินชื่อดัง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แนวคิดของการแสดง cover dance นะคะ แนวคิดของการแสดงนี้มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ประเภทค่ะ หนึ่ง การเลียนแบบต้นฉบับให้ใกล้เคียงที่สุด สอง ความคิดสร้างสรรค์และเอกลักษณ์ สาม ความร่วมมือของทีมหรือการทำงานเป็นทีมค่ะ สี่ สื่อสารกับผู้ชมผ่านการแสดง ห้า การพัฒนาความสามารถและทักษะ การวิเคราะห์ จุดเด่นของการแสดงนี้นะคะ จะเห็นได้ชัดเจนว่าจะมีท่าเต้นที่แข็งแรง ท่าเต้นจะมีทั้งความพลิ้วไหวและแข็งแรงรวมผสมเป็นหนึ่งเดียว มีความร่วมมือกันเป็นอย่างดี มีความพร้อมเพรียงกัน ท่าเต้นมีความเป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นค่ะ จุดด้อยของการแสดง การแสดงจะมีความขาดเอกลักษณ์สูง เนื่องจากเป็นการเลียนแบบต้นฉบับให้ใกล้เคียงมากที่สุดค่ะ มีต้นทุนที่สูงนะคะ และใช้เวลาฝึกฝนเป็นเวลานาน มีการแข่งขันและแรงกดดันที่สูงมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ความประทับใจของการแสดงหรือทัศนศิลป์ที่จัดแสดง ในมุมมองของผู้ชมความประทับใจจากการแสดง cover dance เกิดจากหลายปัจจัย เช่น หนึ่ง พลังความกระตือรือร้นของนักเต้น การเต้นที่เต็มไปด้วยพลังความมั่นใจทำให้ผู้ชมรู้สึกอินไปกับการแสดง สอง ความพร้อมเพรียงและความแม่นยำ ถ้าทีมมีความพร้อมเพรียงและแม่นยำในทุกจังหวะ ผู้ชมก็จะยิ่งประทับใจในความสามารถของนักแสดง การนำประสบการณ์จากการชมการแสดงไปใช้ในชีวิตประจำวัน การชมการแสดง cover dance ไม่เพียงแต่เป็นความบันเทิง แต่ว่ายังสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้หลากหลายด้าน เช่น หนึ่ง การทำงานเป็นทีม สอง การเพิ่มความคิดสร้างสรรค์และความมั่นใจ สาม การเปิดรับวัฒนธรรมใหม่ๆ สี่ การพัฒนาด้านความเคลื่อนไหวและสุขภาพ
ข้อควรปรับปรุงแก้ไขการแสดงหรือทัศนศิลป์ที่จัดแสดง ข้อควรปรับปรุงแก้ไขการแสดงนี้คือ การจัดวางตำแหน่งการแสดง การแสดงนี้จะมีบางช่วงที่จะอยู่ฝั่งขวาของเวทีเป็นระยะเวลาหนึ่งที่นานพอสมควร บรรยากาศและปฏิกิริยาของผู้ชมระหว่างต้นฉบับกับการแสดง บรรยากาศและกิริยาของผู้ชม ผู้ชมมีการแสดงอาการตกใจกับการแสดงที่มีความเซ็กซี่ และมีการส่งเสียงกรี๊ด และมีสีหน้าที่ตกตะลึงกับการแสดง
ความประทับใจส่วนตัว ประทับใจกับการแสดงมากเลยค่ะ รู้สึกแสดงได้ดีและเต้นออกมาสวย เอเนอร์จี้มาเต็ม ทำให้คล้อยตามไปด้วย ดูแล้วไม่น่าเบื่อค่ะ
แนวโน้มและความนิยมของการเต้น คัฟเวอร์แดนซ์ในปัจจุบันคือ การพูดถึงกระแสและทิศทางของวงการคัฟเวอร์แดนซ์ เช่น ศิลปินหรือวงดนตรีที่กำลังเป็นที่นิยมในการเต้นนำมาคัฟเวอร์ แพลตฟอร์มที่ผู้คนมักเผยแพร่ผลงาน เช่น ยูทูบ หรือ ติ๊กต็อก รวมถึงรูปแบบการเต้นและท่าเต้นที่ได้รับความนิยมในช่วงนั้นอีกด้วยค่ะ
ก็เมื่อกี้นะครับเป็นคลิปคลิป vlog ที่พาไปทัวร์ในงานนะครับ แล้วก็เป็นการถ่ายงาน cover dance นะครับ เป็นหลักๆของงานเลย แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปอธิบายของเรามาจนจบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปพาทัวร์คลิป cover dance แล้วก็คลิปอธิบายของกลุ่มพวกเรานะครับ
แล้วสำหรับผู้ใดที่มีคำถามหรืออยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ กลุ่มพวกผมขอขอบคุณครับที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณครับ